สวัสดีครับ กระผมเด็กชายธีรพัฒน์ นิ่มศรี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนพิชัย อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ กาบ เรื่อยเรื่อยมาร้อนร้อน ทิพากรจะตกต่ำ สนธยาจะใกล้คำ คำหนึ่งหน้าเจ้าตราตรู เรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียง นกบินเชียงไปทั้งหมู่ ตัวเดียวมาพลัดคู่ เหมือนพี่อยู่ผู้เดียวได้ กลอน สายสมรนอนเถิดพี่จะกล่อม เจ้างามจริงพริ้งพร้อมดังเลขา นวลละอองผ่องพัก โสภา ดังจันทราทรงกรด หมดมนทิน งามเนตรดังเนตรมฤคมาศ งามขนงวงวาดดังคันสิน อรชรอ่อนแอนดังกินนริน หวังทวินไม่เว้น วายเอ่ย